ไป ไปวะ
แม่ กว่าจะจับตัวได้ในยากเย็นจริงนั่นเองเนี่ย หรือมีอะไรปิดบังอัวอยู่ปะวะ
ไม่มีครับ
เอาดีๆอย่ามาหลอกอัวมีก็บอกมา
ผมบอกไม่ได้หรอกถ้าบอกไปอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่ก็ต้องบอกดิบอกดิทำไมทำไมวะ ทำไมวะ บอกโอ้โหไม่บอกเหรอ เหนื่อยแล้วนะเว้ย ทำไมถึงไม่บอก ทำไมถึงไม่บอกทำไมถึงไม่บอก โอ้ยเหม็นเว้ยเหม็นอะไรอ่ะ
อ่าผมบอกแล้วผมบอกแล้วนั่งลงนั่งลง
โอ้ยอมแล้วเหรอ
ว่า DokBuaKu อ่ะเขามีโปรโมชั่น
ฮะจริงเหรอ
จริง
เอาก็บอกเขาไปเถอะ ซื้อยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรขนาด เก้าสิบ กรัม จากปกติราคา แปดสิบ บาท เหลือเพียง หกสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีแปรงสีฟันเนเชอรัลคลีนหนึ่งด้าม เฉพาะช่องทางไลฟ์สดวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางดอกบัวคู่ทุกช่องทาง มากดติดตามกันเยอะๆนะ
เฮ้ยรออะไรอ่ะไปซื้อดิไปเร็วเร็ว เร็ว อ้าวเฮ้ยยืนเป็นพนักงานร้านแว่นเลยไปเร็วโอ้โหแม่งเอามายืนอย่างเดียวเลย